ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้ดิฉันจะต้องแบบ รีแพร์ ไม่ได้ผ่านศึกอะไรขนาดนั้น หลักล้าน เดี๋ยวถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อยู่กับแซนด้ากับช่อง ZandyZanda อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้บอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าวันนี้แซนด้าต้องไปทำ รีแพร์ครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้ดิฉันจะต้องแบบ รีแพร์ เพราะว่ารู้สึกว่าของเรามันก็ดีอยู่แล้วอะเอ้ยทำไมถึงต้อง รีแพร์ อะไรอย่างนี้แต่ว่า
ก็ผ่านศึกมาเยอะไง มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ ได้ผ่านศึกอะไรขนาดนั้น เพราะว่าโสดด้วยจะผ่านกับใครเล่า ของเรามันก็แบบดีอยู่แล้วทำไมไปทำ รีแพร์ ก็ลังเลอยู่ตอนแรกว่าเอ้ยทำดีไม่ทำดี แต่ว่าที่เดอะทัชคลินิกนะคะ ก็ทัก IG ซันด้ามาว่าอยากให้แบบว่าไปลองรีวิวทำดู เพราะว่ามันจะทำให้เหมือนแบบช่วยฟื้นฟู ก็แล้วมันจะเหมือนแบบว่า แรกรักกับเธอต้องไปลองนะจ๊ะ แต่ตอนเนี้ยซันด้าก็แบบว่าพร้อมไหม
เตรียมมาดีปะเนี่ย
ก็ดีอยู่
<laughs> เอาไปเดี๋ยวไปหาคุณหมอไป
เอาไปค่ะ ไปหาคุณหมอกันนะคะ Let's go The Touch Clinic ค่ะ
A few moments later.
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Touch Clinic นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
อ่ะไปไงต่อ
คลินิกสวยมาก ดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
เดี๋ยวรอรัง่สีสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณผู้หญิงนั่งรอด้านนี้ก่อนได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เอ้ยมันเขาทำบรรยากาศดีมากเลยเนาะ
feel แบบว่าสบายๆอบอุ่นอบอุ่น แล้วก็คลินิกสวยสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็บริการดีมาก ตอนนี้หิวน้ำแล้วนะ เขาเอาน้ำมาให้แล้ว เปิดน้ำให้หน่อย คือจะบอกว่าเป็นชะนีที่เปิดน้ำ เปิดขวดน้ำไม่ได้ มีใครเป็นปะ เนี่ย
เอา
อ่ะเดี๋ยวเรา เนี่ยเดี๋ยวเราดู นี่เห็นไหม เป็นคนที่เปิดขวดน้ำไม่ได้จริงๆ
ใช่เหรอวะ
เห็นปะ
อีกนิดนึง
อ้ายไม่ได้จริงๆ
อ่ะจบแล้ว
ไม่เคยเปิดขวดน้ำได้เลย
กูต้องพักกล้องแล้วล่ะ
โอ้ย เมื่อกี้ฉันน่าเปิดเอง เปล่า
คุณซันดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราควรถ่ายรูปตรงนี้นิดนึง
โอเคค่ะ
A few moments later.
ก
ล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างครับ
ตอนนี้อะค่ะจะเป็นช่วงเนี่ยค่ะช่วงนี้ล้าวลงมาข้างล่างเลยอะค่ะเพราะว่าเวลาทำงานพริตตี้ใช่ไหมคะก็จะใช้เวลาในการทำงานนานแล้วก็ยืนค่อนข้างยืนใส่ส้นสูงด้วยอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราแบบปวดช่วงนี้แล้วพอเป็นนานๆเข้าก็แบบปัญหาเรื้อรังเลยแล้วแบบว่า เวลาตากล้องมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราก็ต้องโอเคถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ได้นั่งไม่ได้พักเลยใช้กล้ามเนื้อขาค่อนข้างเยอะแล้วพอนานๆเข้าอย่างเงี้ยมันเรื้อรังแล้วทำให้เราแบบ เหมือนแบบนอนไม่ค่อยหลับด้วยอย่างเงี้ยค่ะโอเคพร้อมแล้วค่ะเรากำลังขึ้นไปหาคุณหมอแล้วนะคะสะดุดอะ
<laughs> ซับซ้อนมาก อ่า มันดีมากเลยที่เนี่ยคือแบบบรรยากาศ
เฮ้ยเธอสามชั้นนะ
มาอยู่ที่นี่ได้ป่าวะ
เออเออมีห้องพอจะมีห้องว่างไหมคะ
ตื่นเต้นป่าวะ
ตื่นเต้นมากอันนี้คือเก้าอี้นั่งรอคุณหมอเหรอ
เออเนี่ยนั่งรอได้นั่งเลย
อุ้ย
นี่มันเหมือนเก้าอี้นวดด้วยอ่ะมันดีเกินไปป่าวะ
เฮ้ยเออ เก้าอี้เลิศมากเธอเธอขา เดี๋ยวแป๊บนึง
ชุดนอน
ถอดเครื่องประดับก่อนนะคะ
นี่เปลี่ยนชุดแล้วเหรอเนี่ย
เปลี่ยนแล้วค่ะสวยไหม
เออ
เออ เลิศเลิศ พร้อมค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมมีอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังนะคะ ในกลุ่มที่ ต้องนั่งนานๆนั่งทำงานนานๆเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยปวดในเรื่องของบริเวณช่วงสะโพกได้ แล้วก็จะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเล็ดกั้นปัสสาวะไม่อยู่ขณะไอจามเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกัน อันนี้ทำได้หมดเลยโรคประจำตัวมีไหมคะ ไม่มี จริงๆ เครื่องนี้ทำได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวอะไรก็ได้ แต่ว่าข้อห้ามอย่างหนึ่งก็คือคนที่ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ เพราะว่าคลื่นไฟฟ้ามันจะไปรบกวนเครื่อง
อันนี้เอาออกไหม
อันนั้นไม่เป็นไรค่ะ แต่เวลาทำก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเลยโทรศัพท์มือถือ
จีสะดือ จีสะดือออกมา
ไม่เป็นไร <laughs> โทรศัพท์มือถือ นาฬิกา แล้วก็พวกกุญแจรถบัตรเครดิตอะไรพวกเนี้ยค่ะ
มีปัญหานอนไม่ค่อยจะหลับแล้วก็แบบปวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ปวด ถ้าเป็นตัวนี้ขึ้นแม่เหล็กก็จะช่วยได้ค่ะ ก็จะไปคลายปวด กระตุ้นเส้นประสาทส่วนปลาย เขาก็คือจะไปลดอาการปวดที่เกิดจากตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
พวกกล้ามเนื้ออะไรก็จะคลายตัวไปด้วย
ค่ะ
นะคะ ในระหว่างที่ทำอะค่ะ เครื่องมันจะดังนิดนึง แล้วก็กล้ามเนื้อมันจะหดตัวคลายตัวเป็นจังหวะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเพิ่มระดับความแรงให้ เอาที่เจ็บทนได้
โอเค
โอเค จะเริ่มแล้วนะคะ
เริ่มแล้วนะ
อันนี้ระดับหนึ่ง รู้สึกยังไงบ้างคะมันจะเกร็งๆตรงนั้นใช่ไหมตรง
ใช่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  เก่งน้องสาวมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
วิเธอมันดี
<laughs> ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของกระชับด้วยค่ะ
เออมันจะช่วยให้น้องสาวของเรากระชับอ่ะเอ้ยเธอตอนนั้นมันคือโดนเลยอ่ะ
แรงไปไหมคะอันนี้ เพิ่มไหม
ทนได้ค่ะ
ทนได้
Okay.
เพิ่มไหมคะหรือว่าเท่านี้โอเคแล้ว
เพิ่มได้ค่ะ
เพิ่มได้นะ
เอาแบบเหมือนรักแรกเลยนะคะ
<laughs>
โอ้โห
อีกไหมคะ
ได้เรื่อยๆจ้า
<laughs>
เอาแน่นๆเลยจ้า
เพิ่มไหมคะหรือเอาเท่านี้ก่อน
เพิ่มได้ค่ะ
เพิ่มได้นะคะ
เท่านี้เนาะ
<laughs> เอาเท่านี้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวเพราะว่าเอฟเฟกต์หลังทำเนี่ยอาจจะรู้สึกเมื่อยๆล้าๆบริเวณสะโพกได้
อ๋อ อันนี้คือมันจะช่วยทำให้แบบว่า
บีบใช้ด้วยค่ะช่วยด้วยแล้วก็อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องกั้นปัสสาวะไม่อยู่อ่ะกล้ามเนื้อตรงนั้นเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้มันบีบเกร็ง
เป็นกระชับ
ก็จะช่วยได้ ตรงหลังอันนี้เจ็บเจ็บไปไหมคะ ได้นะคะ
สบาย นี่ถ้าใครกลัวเจ็บเนี่ยบอกเลยว่าไม่เจ็บนะเอาจริง ไม่เจ็บทนได้ แล้วมันก็ฟินด้วยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ครับ หลับตาอมยิ้มไหมนะ ไม่มองตาโอเคนั่งหลังมองตา
เครื่องไอ้เก้าอี้เนี่ยมันแพงไหมคะเผื่อจะซื้อไปทำที่บ้านอะไรอย่างงี้
หลักล้านค่ะ
ฮะ หลักล้านโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูทำที่นี่ก็ได้เนาะ
เห็นตัวแค่นี้เนี่ยจิ๋วและแจ๋วด้วยนะ
เออทัชคลินิกนะคะอุ้ยฉันได้นั่งเก้าอี้หลักล้านนะเธอ โอ้โหเป็นบุญตูดแล้วนะจ๊ะ เป็นบุญจีอีกมากเลย แบบดังตึ๊ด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 เนาะคือมันฟินแบบ มันไม่ได้เจ็บเลยนะทุกคนแต่มันแบบ มันจะจืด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 ตรงนั้นน่ะมันแบบ
เนี่ย แล้วเราก็เข้าใจผิดนึกว่าจะไปรีแพร์ไอ้น้องสาว
โอ้ แต่อันนี้มันก็คือการแบบทำให้กระชับทำให้แน่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดำเหมือนเดิมปะวะอย่างเงี้ย
อะไรนะ
มันก็ดำเหมือนเดิมมะเนี่ย
ทุเล่ ไม่ดำค่ะ ไม่ดำค่ะจะเปิดให้ดูเลยอีอมชมพูนะคะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเขาชิลมาก ไม่ได้แบบไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยเอาจริงๆแต่ว่ามันรู้สึกแบบ ดึงดึงตึงตึงตรงนั้นเหมือนกันนะรู้สึกว่าแบบมันกระชับมันแบบแน่นแน่น
ต้องไปไหน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็ยังหน่วงๆแบบว่าช่วงแบบช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงเนี้ย <laughs> นะ ใครที่แบบว่ามีปัญหาปวดเมื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เครื่องเนี้ยช่วยได้จริงๆ และที่สำคัญเลยมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่าน้องสาวของเราอ่ะมันแบบแน่นกระชับขึ้น เพราะว่าใครที่บอกว่าขมิบใช่ไหมขมิบ 100 ครั้งต่อวัน
เออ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 
เฮ้ยคืออันนี้มันขมิบพันครั้งหมื่นครั้งเลยแหละจะบอกให้
ไม่ เหมือนไม่ต้องออกแรงเองอ่ะมันมีเครื่องมาช่วยอะเนาะ
ใช่ แล้วมันแบบมันดึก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 อย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบแน่นแน่นแน่นขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้นแล้วก็รู้สึกกระชับขึ้นอะไรอย่างนี้ ตอนแรกก็เข้าใจผิดคิดว่าแบบว่าต้องแบบว่าให้เขาแบบไปทำอะไร
Okay.
เห็น
GB ของเราแต่อันนี้คือไม่เลยก็คือนั่งชิลๆเลย แต่มันช่วยได้และช่วยถึงทำถึงจริงค่ะคุณนา โอเค ใครที่สนใจนะคะก็รีบมาได้เลยนะจ๊ะทัชคลินิกค่ะ โอเค ไปเลยจ้า